สร้างคลิปวิดีโอ เอ ไอ ให้สัตว์รวมร่างด้วยกัน เหมือนกับคลิปนี้ทำยังไง มาดูกันครับ
อ่านะครับเนาะอย่างแรกเลยเรามาอยู่ที่หน้าช่องของเว็บไซต์ chat จี พี ที ดอท คอม นะครับเนาะเหมือนเดิมครับใช้ ChatGPT ทำการเจนภาพนะครับเนาะก็พิมพ์คำสั่งตามกับผมเลยนะครับเนาะจงสร้างรูปสิงโตกับแมงป่องอยู่ด้วยกันสมจริง ต้องย้ำคำว่าสมจริงมันก็อยู่ที่ว่าเราจะให้ภาพเนี่ยมันเจนออกมาแบบเป็นภาพวาดแบบไหนการ์ตูนหรือแบบโทนประมาณสีไหนนั่นเองนะครับอยู่ที่ ChatGPT จะออกแบบให้กับเราพร้อมคำสั่งด้วยนั่นเองนะครับรอรูปภาพก่อนนะตอนนี้ อ่าอ่ะนะครับเนาะเราก็จะได้เป็นแนวรูปภาพของแมงป่องกับสิงโตนั่นเองนะครับเนาะอยู่ร่วมกันนะครับทีเนี้ยพอหลังจากที่เราได้ภาพมาแล้วเราก็พิมพ์ไปคำสั่งต่อไปเลยนะครับเนาะก็คือเราจะให้รูปภาพสองรูปภาพเนี้ยมารวมร่างกันหรือฟิวชั่นนะครับเนาะเขียนไปว่าจงสร้างรูปสิงโตกับแมงป่องรวมร่างกันแบบเท่ๆโหดๆสมจริงนะครับแล้วทีเนี้ยเราก็กดส่งเข้าไปนะครับเนาะเพื่อให้ ChatGPT เนี่ยทำการเจนภาพรูปแบบที่สองออกมานั่นเองนะครับผมอ่านะครับผมเนาะก็จะได้รูปภาพโดยประมาณนี้นะครับเนาะโอ้ก็ถือว่าเป็นภาพที่ขอแล้วโหดเหมือนกันนะครับเนาะเป็นแบบตัวเป็นแมงป่องนะครับแต่หัวเป็นสิงโตนั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวทีเนี้ยพอเราต้องการที่รูปภาพที่เราต้องการแล้วใช่ไหมเราไปกดที่บันทึกรูปภาพได้เลยตรงนี้นะครับผมเนาะเพื่อทำการเซฟภาพแล้วก็ไปทำในส่วนถัดไปนะครับ อ่านะครับพอหลังจากที่เราได้รูปภาพมาเราก็มาที่เว็บไซต์ตัวนี้นะครับเนาะเพื่อทำการรวมร่างให้มันเป็นคลิปวิดีโอนั่นเองนะครับเนาะคลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลยเนาะอ่ะแล้วทีเนี้ยมันจะมีรูปตัวนี้ให้เลือกใช่ไหมฮะเราก็จิ้มตรงนี้เข้าไปนะครับแล้วก็เลือกรูปแรกนะครับเนาะสองรูปที่เราเลือกมานะครับเนาะใส่เข้ามาเลยอันนี้จะเป็นรูปที่หนึ่งนะครับก็คือยังอยู่ด้วยสองคนนะครับเนาะอ่ะสองตัวนะครับเนาะอันนี้คือเป็นรูปที่สองก็คือเราจะทำการรวมร่างกันละฟิวชั่นนะครับเนาะแล้วข้างล่างตัวนี้เราก็ใส่เป็น prompt คำสั่งก็คือให้มันฟิวชั่นรวมร่างหรือยังไงก็แล้วแต่ตามที่เราต้องการเลยนะครับหลังจากที่ต้องการแล้วเราก็กดทำการอ่ะสั่งคำสั่งเข้าไปนะครับเนาะรอประมวลผลสักครู่หนึ่งนั่นเองหลังจาก gen ไปที่เรียบร้อยแล้วเราก็ได้มาประมาณนี้ไฟล์วิดีโอนะครับเนาะเดี๋ยวจะทำการโชว์ขึ้นให้ดูนะครับว่ารูปภาพที่ออกมาทั้งหมดแล้วเนี่ยรวมกันมาทั้งหมดแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นผลลัพธ์หน้าตาแบบใด
เป็นยังไงกันบ้างครับผมเนาะหลังจากที่ทำให้ดูเห็นเมื่อกี้แล้วนะครับเนาะเป็นคลิปวิดีโอที่แมงป่องกับสิงโตเนี่ยรวมร่างฟิวชั่นกันจากรูปภาพนิ่งๆนะครับเนาะเรากลับกลายมาเป็นรูปภาพวิดีโอนะครับเนาะภาพเคลื่อนไหวแล้วก็รวมร่างกันได้ด้วยนั่นเองนะครับเนาะตื่นตื่นตาตื่นใจมากเลยนะครับเนาะอ่ะถ้าถามว่าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดแชร์เข้าใจนะครับผมเนาะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับเนาะคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นรอลุ้นกันนะครับไว้ติดตามไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย